สวัสดีครับ เอฟซี ครับผม ก็อยู่กับช่องลำนำอีสานคือเก่าแหละ เอฟซี มื้อนี้ตั้งใจครับ ออกมาว่าสิมาหาต่อนกขุม เอฟซี ตั้งใจว่าสิมาหาต่อนกขุม พอดีผ่านมาหม่องเคยได้เห็ดครับมื้อวาน ฮอยเขาเอาครับ บัดนี้ก็เลยมาเบิ่ง มาพ้อดอกหนึ่งครับ เอฟซี เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ เอาเลยครับ มาผู้เดียว มาต่อนก ผมบ่อยาก อันนี้นะ ผมอยากฮู้ว่าขามันสิยาวปานใดแหม เสียมผมบ่ได้เอามาเนาะ อย่าว่ากันเด้อครับ คันไอ้โทรศัพท์มันขยอขยับแน่ครับ เพราะว่าผมเทิงถ่ายเทิงเก็บไปนำ ขาฮอดไส ตัดโลด นี่ เอฟซี โอ้ย สุดขาพอดีครับ นี่ครับ ประทับใจเลย เห็ดปลวกไฟหรือว่าเห็ดปลวกฟานล่ะ เอฟซี นี่ เกือบสิเฒ่าแล้วครับ เกือบบ่เข้ามาหาเบิ่ง เดี๋ยวติดตามต่อเด้อ เอฟซี เด้อ คันผมพ้ออีกผมก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับ โอ้ นั่นพ้ออีกดอกหนึ่ง เอฟซี ว่าสิปิด ว่าสิถ่ายสต็อปคลิปไว้ก่อนแล้วสิถ่ายต่อนะ พ้ออีกดอกครับ เอฟซี แต่ว่าดอกนี้ดอกตูมเด้อ โอ้ อยู่ในจักหน่อยครับ นี่ล่ะ เอฟซี หาเห็ด สิหมุนหาแบบซี่แหละครับ โอ้ ซิ่ง ซิ่ง โอ้ย โอ้ หมุนเข้าไปละ เอฟซี กล้องอาจสิบ่นิ่งจังใดก็อย่าว่ากันครับ เดี๋ยวผมขอวางดอกนี้ก่อน เอฟซี ฮอยเขาเอามื้อวาน ผมก็เลยเข้ามาเบิ่งว่ามันสิออกอยู่บ่ มันก็ออก นี่ครับ ดอกใหญ่คือกัน โอ้ ไปใส่ละมีด ถือเห็ดลืมมีดบ่บัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวกลับไปเอามีดก่อน เอฟซี โอ้ย โอ้ย ได้เห็ดลืมมีด ว่าซั่น โอ้ย พอปานผีบ้าเลยเนาะ โอ้ย มาฮอดแล้ว เอฟซี เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าขาเขาสิยาวปานใด มาเบิ่งกันครับ เอฟซี ขาสิยาวบ่ โอ้ย คือออกเป็นดอกจังซี่วะ บ่ออกเป็นหมู่ ดอกงามส่ำนะ บ่ออกเป็นหมู่ครับ เอฟซี ออก โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ นี่กำลังสิออกข้างล่างนี่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ นี่ครับ ดอกหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ โอ้ย กำลังสิดันขึ้น นี่ เอฟซี โอ้ มันสิออกหลายอยู่ ผมสิได้มาเลาะเรื่อยๆ แล้วครับ นี่ก็แนวนี้ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน มีหมู่มันอยู่ แต่ว่าหากอยู่ใต้ดินมันครับ เดี๋ยวเบิ่งขาดอกนี้ก่อน ขายาวบ่ เห็ดปวกนี่ที่เด็ดมันคือขานี่แหละ เอฟซี ประทับใจหม่องขานี่แหละครับ โอ้ ยาวเด้อ เอฟซีเด้อ เลิกเลิกเลิก มื้อมากับสาวหน่อย สาวหน่อยขุดเอา ยังบ่สุดขาอยู่ ลางดอก ตัดออกก่อน ตัวนี้เป็นจั่งใด โอ้ บ่ขยับเลยครับ เลิก เสียมบ่ได้เอามา โอ้ย เสียดายครับ ดอกหลุด เอฟซี ดอกหลุด โอ้ ขาก็เลิกคัก บ่สุดดอกครับ นี่ โอ้ย ดอกมาหลุดซ้ำ เอฟซี ดอกหลุดซ้ำครับ นี่เห็ดปวกฟานครับ เอฟซี เห็ดปวกฟานหรือว่าเห็ดปวกไฟครับ โอ้ สิพ้ออีกบ่ สิพ้ออีกจักหมู่บ่เนาะ สิได้ให้เอฟซีเบิ่งคักๆ สองดอกนี่ก็พอป่นแล้วครับ เอฟซี เดี๋ยวติดตามต่อครับ คันผมหมาน ผมสิถ่ายให้เบิ่งต่อครับ เอฟซี ติดตามต่อครับ กะโอเคครับ เอฟซีครับ มาสรุปคลิปกันครับ เอฟซี เนื่องจากผมย่างจนอ้อมดอนแล้วครับ ที่สงสัยจุดใดสงสัยผมก็ย่างจนเบิดแล้ว ก็สรุปได้เห็ดอยู่สองดอกนี่แหละครับ ดอกบานกับดอกจูมนี่แหละครับ ที่ดอกเขาหักออกจากขาครับ ขายาวนี่ เอฟซี ก็ฝากไว้คือเก่าแหละครับผม ไผเบิ่งแล้วชอบจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลำนำอีสานเด้อครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเด้อ เอฟซีเด้อ สำหรับช่วงหาเห็ดบุกป่าผู้เดียวครับ หมานมื้อนี้ หมานสองดอกได้ป่นอยู่ดอก เอฟซี ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ